ได้เงินจาก จาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เงินเกษียณผัวฝั่งฮอลแลนด์มา แล้วเขาสามารถ เขาถามก่อนเลยนะว่า เขา ถ้าเวลาเขาจดทะเบียนจากฝั่งนี้ แล้วเขายังมีสิทธิตัวนี้ไหม ทางเบลเยียมบอกเลยว่า คุณสามารถได้แค่ครึ่งหนึ่ง คุณไม่ได้หมดทุกอย่าง เขาแจ้งมาเลยนะ
แล้วแต่ประเทศครับ อันนี้ผมพูดไม่ได้
ใช่ ตัวนี้มันคือเป็นเงินจากฝั่งฝั่งฮอลแลนด์นะ
มันแล้วแต่ประเทศแต่สวิตอะไรไม่ได้สวิต สวิตแลนด์ไม่ได้สวิตไม่ได้
อืม
แต่ที่นั่นอาจจะได้ผมไม่รู้ที่นั่นผมไม่รู้เพราะว่าผมให้ทนายจัดการให้ที่เบลเยียม
แต่ว่านานแล้วนะ ตัวนี้นานแล้วนะ ไม่ใช่ตัวนี้น่ะมาจากฝั่งฮอลแลนด์ไง
อ่ะ
เขาแต่งกับคนฮอลแลนด์ แล้วทีเนี้ยพอเขาต้องมาแต่งกับฝั่งเบลเยียม ทีเนี้ยเขาก็เลยถามทาง ทาง ส เอ่อ ทาง ทางนู้นแหละว่า เขายังได้รับสิทธิตัวนี้ไหม เพราะว่าถ้าไม่แต่งงานก็ไม่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ เขาพูดอย่างงี้เนาะ เพราะว่าแฟนเขาก็ไม่ตอบรับ
ก็เข้าใจ
อะไรทำนองเนี้ย
ทางนู้นอ่ะ
มาอยู่ฝั่งเบลเยียม
ต้องต้องถามทางนู้นถ้าทางนู้นบอกว่าให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตามนั้นอ่ะตามตามกฎหมายของเขาอ่ะ
อืม ก็ยังบอกว่าอุ๊ย
ตามนั้นเดี๋ยวคำถามหนึ่งคำถามหนึ่ง
นี่คือเขายังดี เขายังถาม
หนึ่งคำถามเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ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 นะครับพี่สามีหนูทำงานเป็นเอ่อทำงานสุดธุรกิจส่วนตัวเองนะเอ่อในอนาคตไม่แน่มานอนสามีหนูไม่ไปก่อนหนูจะได้เงินไหมไหมเอ่อได้ครับข้อคุณแต่งงานต้องดูว่าคุณต้องดูอยู่ประเทศไหนโดยต้องดูข้อกฎหมายของประเทศนั้นโดยทุกทุกประเทศไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ต้องดูก่อนนะครับ เช่น เช่น บอกว่าแอนนะครับ ผมอ่าถ้าสมมติคุณมีลูกที่อยู่ประเทศไทยเขาไม่ให้นะครับ ไม่ให้เงินนะครับสวิตเซอร์แลนด์ให้เงินนะครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะเนเธอร์แลนด์ครับ
คุณเล็กใช่ไหม?
เขาจะให้คนที่อยู่ประเทศนั้น
อืม
นะครับผม
คุณเล็กเล
แต่ว่าเงินแม่ม่ายต้องดูว่าคุณอยู่คำถามว่าต้องอยู่ประเทศไหนด้วย
อืม
เนาะต้องอยู่ประเทศไหนด้วย ถ้าเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เพราะอนาคตจะไม่มีแล้วนะของประเทศนี้
ไม่มี ๆ
เขาจะให้คนที่นั่น
<coughs> ใช่อนาคตเนี่ยก็คือน่าจะเป็นรุ่นสาวสว่างนี่น่าจะเป็นสุดแล้วมั้ง
ลูกต้องมาอยู่ในประเทศมันถึงจะได้
สุดแล้ว
อนาคตอ่ะเขาจะให้คนประเทศนั้น คนที่อยู่ต่างประเทศจะไม่มีสิทธิ์แล้ว
อือฮึ
หากินเอง ถ้าคุณอยู่สวิตนะครับได้ครับ อันนี้ผมตอบกับคุณนัทนะครับ คุณอยู่สวิตนะได้ครับกฎหมายยังไม่เปลี่ยนแปลง คนเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงครับเขาเลือกตั้งกันแต่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงยังเหมือนเดิมครับ
อืม
คุณทำงานธุรกิจส่วนตัวสาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาเสียชีวิตปุ๊บมันแล้วแต่การเงินทุกคนไม่เหมือนกัน คุณอาจจะได้น้อยหรือได้เยอะ แล้วแต่การการที่เขาทำงานเท่านั้นเขาเรียกว่าอาฟาวที่จะเงินเก็บมาเก็บมาครับผมเนาะ
ลูกทำง สะสม
ถ้าสวิตอะผมจะเป๊ะๆถ้าประเทศอื่นผมต้องดูตำราก่อน
คุณเล็ก
<laughs> ต้องถามลูกน้องก่อน
คุณเล็กแฟนแฟนคุณเล็กเนี่ยเอ่อพูดดีมากๆเลยนะขอชื่นชมนะเอ่อเขาบอกว่าอย่างเงี้ยแฟนหนูตอนนี้เป็นมะเร็งระยะที่สี่นะคะอ่าแต่พวกหนูคิดบวกตลอดค่ะแฟนบอกว่าแฟนบอกแค่ว่าอย่าหวังพึ่งเงินแม่ม่ายให้พึ่งตัวเองนะคะอืมดี
อืม
ใช่ไหม
มากๆตัว
ถูกต้อง
บาง
นี้น่ะถ้าฟังฟังคำพูดของเขาอะสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องพึ่งตัวเองค่ะหลักการอยู่ที่นี่สวิตค่ะพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สำหรับคำตอบเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคำถามดีๆ
ถ้า
มันจะได้มากได้น้อยไงแต่ผมแนะนำนะถ้าคุณได้เงินแม่ม่ายผมแนะนำนะคนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะถ้าคุณได้เงินแม่ม่ายประมาณเหมือนผมแนะนำให้คุณกลับเมืองไทยเถอะคุณไม่ต้องมาลำบากแบบว่ายังไงอ่ะถ้าคุณรู้จักแค่พอการใช้เงินพอละคุณไม่ต้องมาลำบากเช้ามาต้องแล้วคุณไม่มีใครมีแค่เพื่อนเพื่อนปล่อยไปเถอะคุณไปอยู่กับลูกเต้าที่ประเทศไทยผมแนะนำก็อยู่แบบพอเพียงอ่ะทำไร่ทำนาที่คุณอยากจะเป็นตอนเด็กๆทำไปเถอะ
นะคะ อืม อืม
นะครับแต่ไม่ใช่เอาเงินไปแจกชาวมงชาวบ้านหรือไปแจกญาติพี่น้องทำสิ่งนี้ได้คุณจะมีความสุข
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ของ
เดี๋ยว อ่า คือ บางคนก็อยากจะกินเงินเดือนผัวนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปกินน่ะต้องดูด้วยว่าผัวตัวเองอะทำงานแค่ไหน ป่วยแค่ไหน นู่นนั่นนี่ก็ต้อง ไม่ใช่ถึงเวลากินแล้วตัวเองไม่ทำงาน
อันนี้สำคัญมากเพราะบางคนได้เงินน้อยมาก
ใช่ เงินเดือนเงินเดือนผัว
อืมบางคนได้เงินน้อย
น้อยมาก แล้วไม่คุ้มอะ ตัวเองก็เสียเวลาที่แบบนั่งรอ อันเนี้ยต้อง ต้องทำงานด้วย
และและและสำคัญอีกอย่างก็คือว่าถ้าเขามีลูกติดเนี่ยถ้าเขามีลูกติดเนี่ยนะครับมันจะเสียผลประโยชน์ก็คือว่าจ่ายหนี้แล้วเงินทุกอย่างต้องดูว่าการหย่าร้างไปแล้วเขาส่งเขาเขาต้องให้เงินสะสมเขาให้ภรรยาเก่าด้วยมันจะหมดไปเยอะตัวนี้คนต้องฟังตัวนี้นะเพราะผมอันนี้เรื่องนี้ผมยังไม่คุยเลยนะอันนี้ผมจะคุยสักครั้งหนึ่งว่าไอ้เมียใหม่ก็คือคน
อืม